สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผม มาจากอำเภอยางตลาดนะครับแล้วก็สิไปทั้งห้วยเม็กนะครับผมมาพ้อ มาเจอตลาดนะครับบ่ฮู้ว่าตลาดอีหยังนะครับเดี๋ยว สิย่างเข้าไปถามพ่อค้าแม่ค้าเบิ่งนะครับว่าเป็น ตลาดอีหยังนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ เป็นตาแซ่บบักอีหยังเขาเอิ้นบักอีหยังครับเนี่ย
เขาเอิ้นบักแง้ว
โอ้ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ50 บาท
ตัวนี้เฮ็ดหยังครับเนี่ย
เห็ดแดง
อันโทษเด้อแม่ค้าเขาเอิ้นตลาดอีหยังครับเนี่ย
ตลาดกลางดงดงระแนง ดงระแนงจ้ะ
ตลาดกลางดงดงระแนงบ่อยู่ในเขตอำเภอหยังครับเนี่ย
อำเภอห้วยเม็ก
อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์บ่
จ้า
ตลาดกลางดงดงระแนง
ตลาดดงระแนง
อ๋อตลาดดงระแนงเนาะซื้อตลาดเอาขอบคุณครับสำหรับข้อมูลเดี๋ยวผมย่างมันก่อนเด้อตลาดดงระแนงเนาะโอ้แมงกินูนครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อบาดนี่ โทษเด้อครับนี่แมงกินูนขายจังไดครับเนี่ย ถุงละ200 บาทบ่ โอ้แมงกิโอ้ตัวนี้ถุงละ100ตัวนี้ถุงละ100 บาทตัวนี้100โอ้200ตัวนี้100เนาะ ตลาดดงระแนง อำเภอห้วยเม็กว่าที่ครับ ตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งเด้อโอ้เห็ดเพาะก็มีบาแน่ ถุงละ200นะครับพี่น้องตัวนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนั้นโลนึงค่ะ600
โอ้กิโลละ600ตัวนี้200 บาทเนาะในกองนี่เด้ครับจักบาท
200คือกัน
200คือกันเนาะโอ้น่าสนใจครับพี่น้องเดี๋ยวผมย่างเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อเขาเอิ้นว่าเห็ดเพาะหนังบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตย่างเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ โอ้ตัวนี้แม่นหยังครับซั่นตัวนี้
หนังต้มจ้า
หนังต้มสุกเรียบร้อยแล้วบ่ครับเนี่ยพร้อมกินได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ยโอ้หนังต้มตลาดดงระแนงว่าติครับ ตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กเนาะ ตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ โอ้พี่น้องมีของป่านะครับ ตลาดดงระแนงเพิ่นว่านะครับพี่น้องโอ้ยเว้าซื้อยาก นี่ครับเห็ดเพิ่นก็ได้
แกงเห็ดตะไคร้ไปซุปค่ะ
จานละเท่าไหร่ครับแบบนี้
จานละ100
จานละ100 บาทเอาไปซุปมันแซ่บบ่ครับเห็ดเนี่ย
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าแม่ค้าว่าเอาไปซุปมันแซ่บเดี๋ยวผมย่างมาก่อนนะครับเด้อ ตัวนี้แม่นอีหยังเนาะพี่น้องทั้งนี้บอกหอยพี่น้อง วันนี้หอยนะครับหอย โอ้ตัวนี้ไข่ผำนะครับพี่น้องครับ ตลาดดงระแนงนะครับพี่น้องอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับพาทุกท่าน ย่างเบิ่งเป็นตลาดขายของป่านะครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ มีของป่ามีเห็ดเพาะแล้วก็เห็ด อิหยังงามๆนี่แหละครับพี่น้องโอ้เห็ดหยังครับนี่คืองามดีแต่ดำๆเนี่ย โอ้เห็ดเผิง ตัวนี้เลยครับเห็ดอิหยังครับเนี่ยตัวนี้ เห็ดตะไคร้เอาเห็ดตะไคร้เอาขอบคุณครับ โอ้พี่น้องเห็ดเพาะครับพี่น้องครับโอ้น่าสนใจแห้งพี่น้อง ตัวนี้ก็ แมงกินูนเนาะครับเนาะเนี่ยแมงกินูนนะโอ้คุณผู้ชมเป็นตาแสบครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตาแสบนี่เห็ดเพาะเพิ่นก็ได้ น่าอร่อยครับพี่น้องคั่วเรียบร้อยบ่ครับเนี่ย โอ้ทอดแล้วพร้อมกินได้เลยเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ น่าสนใจแห้ง โอ้กิโปมคือตัวใหญ่เลยครับเนี่ย กิโปมตัวใหญ่ดีครับพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ ตลาดดงระแนงนะครับพี่น้องอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตลาดของป่าดงระแนงครับพี่น้องครับน่าสนใจโอ้เห็ดเพาะมันจะบอกใหญ่ๆเลย เพิ่นไปหามาจากทางใดครับนี่คือได้หน่วยใหญ่เนี่ย บ่โอ้ เป็นตาเอาไปแกงแสบนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมยางมันก่อนนะครับเด้อ พี่ทั้งพี่แห่งน่าสนใจโอ้ เห็ดเพาะ แถวๆนี่ป่าเห็ดเลยเนาะครับเนาะ น่าสนใจแห้งครับพี่น้อง ตลาดดงระแนงว่าที่ครับนี่ซื้อ ตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาไกลครับพี่น้องโอ้ยของป่าผักหวานโอ้ยน่าสนใจแห้งครับพี่น้องนี่ หน่อไม้ก็สดๆเลยครับพี่น้องครับ น่าสนใจแห้งครับ โอ้อลังการเลยเนาะครับเนาะเห็ดเพาะนี่ พี่ทั้งพี่ก็อลังการครับพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดมาก โอ้ตัวนี้คือเป็นตาสนใจเลยครับเนี่ย
หนังต้มค่ะจำเปแซ่บๆค่ะ
หนังต้มเป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ สุดยอดเลย
จำเปแซ่บๆจ้ะต้มไม่เปื่อยค่ะ
น่ากินนะครับพี่น้องครับโอ้
เจียว
ตัวนี้เอาไปลูกค้าซิมบ่ครับเนี่ยหรือจังใด
แมนค่ะ ไว้ให้ลูกค้าชิมจ้าใครอยากจะชิมเลย
เดี๋ยวให้ผมซิมบังเด้อซิมเลยบ่ครับหยิบเลยบ่
ชิมเลย แมนจ้ะหยิบเลย
นะ นี่แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสิลองซิมให้เบิ่งนะครับว่าเป็นรสชาติจังได
นุ่มดีแล้วค่ะต้มเปื่อยแล้วค่ะ ต้มยำต้มแซ่บแกงขี้เหล็กได้ค่ะ
เอากินเลยก็ได้บ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
เดี๋ยวผมย่างรอสูตรผมสิย่างมาเด้อครับเด้อแล้วย่างเบิ่งบรรยากาศของตลาดก่อน
จ้า
พี่น้อง โอ้ของปลาของมิตรแนวเป็นแต่แสบครับพี่น้องครับ ตลาดดงระแนง
แกงนะคะ
โอ้นี่เห็ดปวกพี่น้องเอาเบิ่งก่อนนี่อ่ะ
มีสองจานนี่แหละ
จานละเท่าไหร่ไหมค่ะ
จานละ100ค่ะ
จานละ100 บาทเห็ดปวก อ้าวเดี๋ยวผมขอย่างชมเมืองตลาดก่อนนะครับเด้อ ตลาดดงระแนง อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งตลาดโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้ ย่างมาสุดแล้ว เออ แม่นอีหยังเนาะครับนี่คุณยาย
ขึ้นจ้า
อีหยังเกาะ
ขมิ้นขึ้น
ขมิ้น ขมิ้นชันบ่ โอ้ ขมิ้นชันเพิ่นว่า อ่ะ แล้วผมก็ย่างมาสุดแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เอาละครับ พี่น้องครับ สุดแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ